วันนี้เราจะพามาดูวิธีการซื้อพรบรถมอเตอร์ไซค์จากบริษัทกลางผ่านทางไลน์กันนะคะ เข้ามาที่การเพิ่มเพื่อน กดค้นหาแล้วก็ใส่ @iRVP กดค้นหาค่ะ จะเจอหน้าไลน์ของพรบบริษัทกลางแบบนี้นะคะ เรากดเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดแชทเข้ามาได้เลยค่ะ เข้ามาที่ไลน์ของพรบบริษัทกลางแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ ให้เรากดซื้อพรบแล้วก็จะมีสิ่งที่เราต้องเตรียมค่ะ แจ้งขึ้นมาว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างสำหรับการซื้อพรบรถจักรยานยนต์ออนไลน์นี้นะ มีบัตรประชาชน มีรูปถ่ายเราพร้อมบัตรประชาชน แล้วก็มีคู่มือใบจดทะเบียนรถค่ะ กดซื้อพรบค่ะ แล้วก็จะมาเลือกค่ะว่ารถจักรยานยนต์ของเราเนี่ยมีขนาดเครื่องยนต์กี่ซีซีนะคะ กดเลือกซีซีของรถจักรยานยนต์เราค่ะ รถเรา 155 ซีซีค่ะ ก็คือเลือก 150 ซีซีขึ้นไป หน้านี้เขาก็จะมีรายละเอียดแจ้งค่ะว่าพรบคุ้มครองอะไรยังไงบ้าง กดซื้อพรบค่ะ แล้วก็ลงทะเบียนตามนี้เลย ถ่ายภาพบัตรประจำตัวประชาชน กรุณาถ่ายภาพให้มองเห็นข้อมูลบนบัตรแล้วก็ใบหน้าของคุณให้ชัดเจนนะคะ พอเราอัปโหลดภาพบัตรประชาชนกับรูปถ่ายเข้าไปอะค่ะ มันจะขึ้นข้อมูลบัตรประชาชนให้เราเลยนะคะ ไม่ต้องกรอกอะไรเลย ข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดเลย ต่อไปเราเอาเลขหลังบัตรประชาชนมาใส่กันค่ะ ใส่เลขหลังบัตรเราก็มาใส่เบอร์มือถือค่ะ เขาจะส่งเลข OTP มาเพื่อให้เรายืนยันก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนของการลงทะเบียนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเลือกการซื้อพรบกันนะคะ ถ่ายรูปเล่มทะเบียนรถแล้วก็อัปโหลดเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่รายละเอียดของรถจักรยานยนต์เราค่ะ ใส่เลขตัวถังยี่ห้อ รุ่นแล้วก็สีของรถ แล้วก็มาใส่ขนาดเครื่องยนต์ค่ะว่ากี่ซีซี ใส่ข้อมูลทะเบียนรถแล้วก็กดตรวจสอบ พอเรากรอกรายละเอียดครบถ้วนแล้วเขาจะขึ้นรายละเอียดของพรบที่เราซื้อขึ้นมานะคะ ก็จะมีระยะเวลาประกันภัยวันที่คุ้มครองเริ่มต้นก็คือวันที่เราทำรายการซื้อ แล้วก็วันสิ้นสุดในอีก 1 ปีถัดไป ค่าเบี้ยประกัน 600 บาท อากรแซม 3 บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม 42.21 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 645 บาท 21 สตางค์ ตรวจสอบรายละเอียดเรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปค่ะ หน้านี้จะเป็นข้อมูลรายละเอียดของผู้เอาประกันภัยนะคะ แล้วก็มีให้เราระบุอีเมลแล้วก็ใส่ที่อยู่ปัจจุบันด้วย ถ้าที่อยู่ปัจจุบันเราไม่เหมือนที่อยู่ตามบัตรประชาชนค่ะ ให้กรอกส่วนนี้เพิ่มด้วยนะคะ
กรมธรรม์เขาจะส่งให้ทางอีเมลนะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าสุดท้ายละ มายืนยันข้อมูลพรบ แล้วก็รายละเอียดรถจักรยานยนต์ ขนาดเครื่องยนต์ทะเบียนเลขตัวถังยี่ห้อ ระยะเวลาเริ่มคุ้มครอง แล้วก็สิ้นสุดการคุ้มครองนะคะ รายละเอียดผู้เอาประกันภัยนะ แล้วก็ยืนยันข้อมูลไป
กดติ๊กถูกที่หน้าข้อตกลงทั้ง 3 ข้อนะคะ ระบบถึงจะให้กดยินยอมเพื่อทำรายการต่อได้ค่ะ
ทำรายการหน้าของการชำระเงินแล้วค่ะ เราไปชำระผ่าน QR code กันดีกว่า น่าจะเป็นวิธีที่ง่าย แต่ถ้าเกิดใครมี Mobile Banking ของ SCB อาจจะชำระด้วยวิธีนี้ก็ได้นะคะ หน้าของการชำระเงินตรงนี้ก็จะมี QR code ให้เราสแกนเพื่อชำระเงินนะคะ ก็จะมีเลขอ้างอิง 12 นะ แล้วก็แจ้งให้ชำระเงินก่อนวันที่ที่เราทำรายการนะคะ ภายใน 5 ทุ่ม 23.00 น.นะคะ พอสแกนแล้วค่ะ เขาก็จะเป็นการชำระเงินไปที่บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะ ยอดเงิน 645.21 ไม่มีค่าธรรมเนียมนะ ก็จะมีข้อความเด้งมาค่ะว่าคำสั่งซื้อสำเร็จนะคะ แล้วก็เรามาคลิกที่พรบของฉันค่ะ ก็จะขึ้นรายละเอียดมาแล้วค่ะ พรบของท่านถูกส่งไปยังอีเมลกรุณาตรวจสอบ
ได้รับพรบทางอีเมลเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีข้อความส่งมาทางไลน์ด้วยนะคะ หน้านี้คือข้อความที่ส่งมาทางไลน์นะคะ จะกดที่ดูรายละเอียดกรมธรรม์หรือว่าที่พรบของฉันก็ได้ สรุปแล้วการซื้อพรบรถจักรยานยนต์นะคะ ตอนนี้ไม่สามารถซื้อผ่านระบบของกรมขนส่งได้แล้วนะคะ แล้วเราก็กลับมาที่ขั้นตอนการชำระภาษีผ่านเว็บไซต์ eservice.dlt.go.th กันนะคะ
ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ทำการลงทะเบียนนะคะ ก็คือให้ลงทะเบียนไว้นะ ตรงนี้นะคะ ใส่ข้อมูลต่างๆเนาะแล้วมันก็จะขึ้นมาส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ พอขึ้นส่วนข้างล่างตรงนี้เราก็กดเลือกค่ะ แล้วเราก็กดยื่นชำระภาษี กรมการขนส่งทางบกจะส่งใบเสร็จ แล้วก็ข้อมูลการชำระเนี่ยไปที่อีเมลให้ตรวจสอบอีเมลก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรถจักรยานยนต์ อายุการใช้งานเกิน 5 ปีขึ้นไป ก็คือต้องไปตรวจสภาพรถจากสถานตรวจสภาพรถเอกชนก่อนชำระภาษีนะคะกดยอมรับไปค่ะ พบข้อมูลประกันภาคบังคับของรถคันหมายเลขทะเบียน สามารถทำรายการต่อไปได้
รายละเอียดตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของรถจักรยานยนต์เรานะคะ ว่าเลขทะเบียนอะไรเนาะแล้วก็วันสิ้นอายุก็คือวันที่เท่าไหร่นะคะ ชื่อของผู้ถือกรรมสิทธิ์นะคะ ข้อมูลเลขไมล์รถยนต์ตรงนี้ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลก็สามารถทำรายการผ่านไปได้ค่ะ แล้วก็ข้อมูลของพรบอันนี้ซื้อมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็รายการที่ต้องชำระนะคะ จะมีจำนวนเงินค่าภาษีประจำปีคือ 100 บาทค่ะ แล้วก็จำนวนเงินเพิ่ม 1 บาท อ๋อ 1 บาทอันนี้คือเป็นค่าปรับละคือรถเราอ่ะหมดอายุวันที่ 15 พฤษภาค่ะ วันที่เราต่อวันนี้เป็นวันที่ 16 พฤษภา มีจำนวนเงินเพิ่มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นชำระหรือว่าต่อภาษีก่อนได้ล่วงหน้า 90 วันนะคะ ถ้าเกิดว่าชำระเกินก็จะค่อยๆมีค่าเงินเพิ่มตรงนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็จำนวนเงินค่าจัดส่งเอกสารก็คือ 32 บาท เราไป
กรอกรายละเอียดกันค่ะ ตรวจสอบให้ถูกต้องนะ เพราะเวลาที่เราทำรายการออนไลน์แบบนี้ค่ะ เขาจะจัดส่งเอกสารไปที่ที่อยู่ทางไปรษณีย์นะคะ เลือกวิธีการชำระเงินกันค่ะ อันนี้ยืนยันไปเลยค่ะ วิธีที่เราเลือกค่ะ จะเป็นวิธีการชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์บริการนะคะ เพราะว่าวิธีนี้จะไม่เสียค่าธรรมเนียมการชำระเงินนะคะ เดี๋ยวเราเลือกวิธีการชำระเงินเคาน์เตอร์บริการตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะสแกนโดยใช้แอปของธนาคารชำระเงินกันค่ะ เราจะพิมพ์หน้าเอกสารตัวนี้ออกไปที่จุดชำระเงินตามรายละเอียดด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะของที่เซเว่นก็ได้ชำระสำเร็จแล้วค่ะ ชำระผ่านแอปธนาคารนะคะ ยอดชำระคือ 133 บาท ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆเลยค่ะ ก็คือเป็นค่าภาษีแล้วก็ค่าจัดส่งเอกสารนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะการชำระเงินภาษีออนไลน์ทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะคะ ดูแล้วทำตามกันได้เลยใช่ไหม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ